สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์นะคะ ดวงชะตาและจะยึดดวงดาวที่ทำการโคจรเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์ค่ะจะทำการโคจรโยกย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน ในช่วงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเกือบตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมเลยนะคะ ที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในราศีมีนค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของความสุข ความรัก เงินทองนะคะ และยังหมายถึงกิเลสด้วยเช่นเดียวกัน การโคจรมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้นะคะ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด อยู่ร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดี และอยู่ร่วมกันกับดาวพระเกต ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ดีนะคะ ได้รับแรงสนับสนุนจากดาวคู่มิตร และยังมีดาวพระเกตมากระตุ้นด้วยนะคะดาวพระศุกร์เป็นมหาอุด มหาอุดหมายถึงมีมาก มีล้น มีชัยชนะนะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าการโคจรโยกย้ายของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรเป็นมหาอุดในราศีมีนครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ดาวพระศุกร์นั้นได้ทำการโคจรเข้าสู่ราศีมีน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของคุณนะคะ ดาวพระศุกร์ทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่ สามสิบ เมษายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะปุตตะหมายถึงบุตรบริวาร ปุตตะหมายถึงลูกน้อง หมายถึงงานใหม่ หมายถึงสิ่งใหม่นะคะ หมายถึงคนอ่อนวัยกว่าคนหน้าเด็กประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีความสุขนะคะ มีการได้รับข่าวดีจากลูกหลาน มีความสุขกับกิจกรรมที่ลูกหลานได้ทำนะคะ ใครเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะอยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น ประมาณนี้นะคะ ใครมีลูกเล็กๆนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังเห่อลูกเลยทีเดียว อยากจะอุ้มอยากจะกอดเขานะคะ หรือว่าอาจจะมีบางอย่าง อาจจะเป็นกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะต้องจัดการเกี่ยวกับลูก อย่างเช่น ลูกจะเปิดเทอมแล้วต้องซื้อชุดนักเรียน ต้องซื้อรองเท้า ต้องจ่ายค่าเทอม ต้องพาลูกเข้าไปสมัครเรียน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กิจกรรมเหล่านี้ก็อาจจะยุ่งกับคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดนะ ที่มีแฟนอยู่แล้ว มีคู่ครองอยู่แล้ว อยากจะวางแผนมีบุตรมีลูกช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีลูกสักทีนะ ลองพยายามแล้วหลายครั้งยังไม่ติด จังหวะนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ กราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลย เพราะดาวพระศุกร์มาร่วมกันกับดาวพระเกต ดาวพระเกตเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่กราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรได้ลูกสมใจ ถ้าเป็นเรื่องของการงานใครที่ขอเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการงานการเงินก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีนะ เพราะดาวพระพฤหัสดาวการเงินก็โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะนี้ด้วย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ช่องทางทำเงินใหม่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ก่อร่างสร้างตัวในช่วงนี้นะคะ เป็นอีกจังหวะหนึ่งเลยค่ะ ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นได้เงิน มีโชคมีลาภเข้ามา ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเงินทอง เป็นดาวตัวแทนของความรักความสุข และโคจรมาเป็นมหาอุดแบบนี้นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภ มีโอกาสที่จะเกิดช่องทางทำเงินใหม่ๆอย่างแน่นอน ใครที่เป็นหนี้อยู่นะ ช่วงนี้คุณมีเงินจ่ายหนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าคุณจะได้รับเงินก้อน ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกกันเลยทีเดียวค่ะ หลายๆคนหลายๆท่านได้หยิบจับเงินก้อนนะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเป็นเกษตราธิบดีด้วย แม้ว่าจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับของเสียของพังเข้ามาบ้าง แต่ว่าการเงินของคุณนั้นจะหมุนได้คล่องตัวมากขึ้น ใครทำการค้าการขายมีธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ จะมีรายรับรายได้เข้ามามากขึ้นในช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยที่ดาวพระศุกร์โคจรเข้าเรือนปุตตะและเป็นมหาอุดนะ ดาวความสุขโคจรมาอยู่ในเรือนของความสุข ชีวิตของคุณก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ